ปีชง ได้แก่ปีจอ ปีชง100% 10%ปีมะแม่
มาขบวนเร็ว
เร็วเฮ้ย โอ้นะครับมังกรทองมาอีกแล้วนะครับมาเยี่ยมเยือน ตลาดน้ำพุครับ สาธุนะครับขอให้เฮง นี่นะครับเป็นรถนะ ส่งเจ้านะครับ เป็นเกี่ยวกับนะครับ การแก้ปีชงนะครับนะ ไปเยี่ยมครับเฮงๆครับ โอ้วันนี้ เจอมังกรทองครับเคยเจอกันไปหนึ่งรอบแล้ววันนี้อะไรเนี่ย เหรอที่ไหนที่วัดไหน โอเควัดเกตบุญญารามนะครับโอเค
ยังรอครับยังรอครับยังรอ